สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่นะคะตอนนี้กำลัง วันนี้วันอาทิตย์นะคะก็ลุงจะไปเกี่ยวข้าววัน น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วเพื่อน คือมันเกี่ยว มัน มีไต้ฝุ่นใช่ไหมฝนตกนะคะก็เลย เป็นอาทิตย์อาทิตย์ก็เลยไม่ได้เกี่ยวสักทีแล้วก็ต้นข้าวเนี่ยมันล้มนั่นเพื่อน มันก็เลยต้องรอให้น้ำมัน แห้งถึงจะเกี่ยวได้แล้วมันก็เกี่ยวยากเลยเนาะแต่ว่าตอนนี้จะพามาเก็บ มะเดื่อก่อนนะคะ
食べられる。
มะเดื่อ ญี่ปุ่นนะคะนี่ค่ะ
取って。
ก็ลูกไม่โตนะちょっと小さいね今年
ああ、そうだね。
โอ้ยกิโด นี่เยอะนะคะดกแต่ว่าลูกเล็กนะเพื่อนปีนี้นะ อันนี้ก็น่าจะกินได้แล้วนะเนี่ยเพื่อน นี่
あ、カラスが食べた。
本当อ๋อ อีกานี่ก่อนชาวบ้านเสมอนะเพื่อน
で、
อีกามากินแล้ว ฮิโตเดโชโกเร
うん。
อีกาด้วยเจโกโกนี่ โอเตีย
置いてったんだわ。
โอโซ ผ่านเพื่อน ยังไม่สุกดีนะแต่ว่าถ้าปล่อยไว้ให้สุกมากก็ มันจะแตกนะคะ
これフックだな。一個取ってみた。これ。
แต่ ชิมดู เรือหลังบ้านดกๆปีนี้ลูกเล็ก ชิมดู
ほら。
โอ้มาติ อ๋อสุกอยู่เนี่ยสีแดงค่ะ
うん。うん。
คาวาโมะ
うん。
บอกให้ลุงกินเปลือกแต่ลุงไม่กินนะ กินเปลือกได้
まだ甘いわな。ちょっと甘いけど。
อ๋อลุงบอกว่าไม่ได้ไม่หวานนะยังไม่หวานมากนะต้องรออีกหน่อย เดี๋ยวกินให้ดูนะ อันนี้กินทั้งเปลือก ก็แนวแบบ ยังไม่สุกมากออกจืดๆเปรี้ยวๆนะ หวานนิดหน่อย น่าจะประมาณอีกสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์อ่ะ เหมือนฝรั่งขี้นกเลยสี อารมณ์ กินฝรั่งขี้นกแต่ว่า ไม่มีเม็ด รออีกนิด ปีนี้ลูกเล็กนะเพื่อน ลูกเหมือนแถวบ้านเราเลย ใบมันเยอะ ลูกเล็กนิดเดียวอ่ะแต่ก่อนนุ่นลูกโตโต มันใบมันบ้าใบมันก็เลยแบบว่า เพราะว่า ตัดใบเมื่อ ตัด กิ่งเมื่อหลายปีที่แล้วเนาะ2 ปี 3 ปีที่แล้วเนาะนี่ตอนนี้ใบมันเริ่มออกอีกแล้วนะคะ มองไม่ค่อยเห็นลูกใบแบบว่าโอ้โห ปีก่อนๆนู่นคือ ลูกใหญ่นะคะนี่ค่ะ ปีนี้ ประเทศแม่ย่านะมาปลูกตรงนี้ ก็ยังได้กินอยู่ ส่วนพวก อะไรหลังบ้านอันนี้มันนะคะมัน ส่วนผักหลังบ้านนี่เดี๋ยวกันก็จะรื้อออกละเพื่อนเพราะว่า อีการ้องดีจัง เพราะว่า ถั่วเนี่ยเขาก็เริ่มยังไม่ตายหรอกแต่ว่ารสชาติมันจะไม่อร่อยแล้วนะพอมันเริ่ม ตอนคืนเนี่ยอากาศก็จะประมาณ15 องศากลางวันก็30 29อะไรเงี้ย28อะไรเงี้ย พอกลางคืนมันเย็นๆเนี่ยรสชาติของถั่วมันก็จะแบบแข็งๆอ่ะมันไม่กรอบอร่อยนะเพื่อน ออกแนวแข็งๆอ่ะ ก็เลยจะรื้อทิ้งนะเพื่อน นะคะพวกผักเนี่ยค่ะ นี่ก็จะเก็บทั้งเขียวๆแบบนี้แหละเพราะว่าพริกแดงมีพริกแดงนั้นเพื่อน เก็บพริกเขียวเอาไว้แบบว่า กินแต่ลูกใหญ่จัง น่าจะกลายพันธุ์แล้วฮะ เอานี่ก็ตัดไปเรียบร้อยแล้วเพื่อนเมื่อวานเนาะ นี่ก็มะระก็ใบก็เริ่มแบบตายแล้วนะคะนู้นเป็นดอก บานเช้าก็เริ่มตายแล้วเพื่อนแต่อันนี้ลุงเขาปลูกเราให้เขาจัดการเอง เพราะว่าเหมือนเราไปรีบแบบรื้ออะไรเงี้ยแก จะหาว่าเราไป ฆ่ามันอะไรอย่างเงี้ยไง <laughs> รอให้มันตายเองแกจะบอกรอให้มันตายเองประมาณนี้เนาะ ก็น่าจะไม่ทันแล้วนะ นี่ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบสีชมพูนะคะ สีแดงค่ะอันนั้นสีอะไรไม่รู้ ลุงอะ
赤とピンクです。
そうですね。ガトピンヨですよ。สวยดีนะคะสีเนี้ย มาเอาถุงช้อปปิ้งล้างตากตรงนี้ เสียบรรยากาศหมด แล้วก็สีแดง อันนี้สีอะไรไม่รู้ อันนี้เป็นดอกคอสมอสนะคะ ช่วง ฤดูใบไม้ร่วงก็จะมี เนี่ยค่ะ ดอก พลับพลึงแมงมุมแดง แล้วก็ ดอก หอมหมื่นลี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ถูกตัดไปก็จะไม่ค่อยมีดอกแล้วค่ะ พามาดูลุงเกี่ยวข้าวฮะ ต้นข้าวมันล้มแบบนี้จะเกี่ยวยากนะเพื่อน ต้องใช้เวลา อื่นเขาก็ เรียบร้อยกันหมดแล้วนะคะเพราะว่าอันนี้ก็จะ ช่วงปลายเดือนกันยาแล้วเนาะ เพื่อนๆเห็นแมงปอบินไหมเยอะมากเลย แมงปอบินก็คือฤดูกาลของ ใบไม้ร่วงนะคะ นี่ค่ะออกมาบินเล่นลม เนี่ยชาวบ้านเขาก็เกี่ยวกันหมดแล้วนะคะ นกกระสาค่ะ หนึ่งก็จะมีนกกระสามากินข้าวที่มันร่วงอะนะ ช่วงฤดูใบไม้ร่วงเลยค่ะ เพื่อนๆจะเจอนกชนิดหนึ่งขายาวๆเนาะ พามาชมการเกี่ยวข้าวของ คนญี่ปุ่น สภาพดีอยู่นะเพื่อนเม็ดอวบอ้วนเลยอ่ะ นี่ข้าวนะคะข้าวญี่ปุ่นพันธุ์โคชิฮิคารินะคะ อันนี้เป็นดอกเบญจมาศ ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า โนคิคุนะคะคือเป็นดอก เบญจมาศป่าเบญจมาศแบบว่า ดั้งเดิมเบญจมาศ มันเป็นตระกูลเบญจมาศแต่ว่ามันเป็นดอกหญ้านะคะ มันออกเยอะๆแบบนี้ก็สวยน่ารักดีนะเพื่อนนี่ค่ะ อันนี้คือ ต้นผักหนามนะคะ หรือผักทาระตอนที่เขามีใบนะเพื่อน ในฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยการมาให้ดูก่อนที่ใบเขาจะร่วงนะ เดี๋ยวอากาศหนาวเย็นกว่านี้ก็เขาก็จะร่วงเหลือแต่ต้นนะคะ เหลือแต่ต้นเขาไม่ตายนะแต่เหลือแต่ต้นนะคะเพื่อน แล้วพอฤดูใบไม้ผลิ เขาก็จะมียอดออกมาแตกยอดออกมาอย่างที่เพื่อนๆเห็น การเก็บประจำทุกปีนั่นแหละค่ะแต่นี่คือต้นจริงของเขาที่ มีใบมี ดอกมีผลนะคะ นี่มีดอกมีผลนะนี่ก็คือผลของเขานะคะเห็นไหมเพื่อน นี่นะ หญ้ายืดเยอะมากเลยเพื่อนออกดอกเนี่ยช่วงนี้เนาะ เต็มถนนเลยนะคะ ใครจะเก็บไปทำยาหม่องนะคะ เกี่ยวข้าวก็ มีน้องสาวมาช่วยนะคะเพื่อน ส่วนเราก็ <laughs> อันนี้ก็คือดอกฮิกัมบานะค่ะ หรือดอกพลับพลึงแมงมุมแดงนะคะเขาก็จะบานในช่วงฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมว่ามันจะมีแต่ก้านอ่ะคือเป็นดอกไม้ที่ไม่มีใบ เป็นพลับพลึงที่ไม่มีใบนะคะเขาจะมีหัวอยู่ใต้ดินนะคะ พอฤดูใบไม้ผลิเนี่ยเขาก็จะบาน แบบเนี้ยสีแดงค่ะ สวยดีนะคะ เขาปลูกบ้านนี้เขาปลูกแบบโอ้โหตรงคันนานะคะเพื่อนเห็นไหม แดงไปนู่นเลยอ่ะ สีเด่นมากเลยอ่ะ ตัดกับสีเขียวนะคะ ไม่บานเท่าไหร่เนี่ยแมงปอนะคะแมงปอ ยังมีอันต้นนี้มีแมงปอเกาะด้วยอันเพื่อน เซลฟี่ค่ะเซลฟี่ โอ้แต่ว่าอาจจะมีพิษนะคะ <laughs> เราไม่จับค่ะ ตรงนาตรงนี้เขายังไม่เกี่ยวพอดีสีตัดกันสวยดีค่ะเพื่อน เมฆก็ยังมีอารมณ์ของฤดูร้อนอยู่นะคะเป็นก้อนๆเพราะว่าอากาศกลางวันจะยังร้อนอยู่นะคะข้างหลังก็มีค่ะ อันนี้ไม่ใช่นะคะอันนี้คือถุงแดงของเรานะคะ เงินถุงแดงนะคะนี่ค่ะ เราก็เดินเล่นนะคะ <laughs> มาหาถ่ายรูป คือคนที่ช่วยก็คือน้องสาว เพราะว่าเขาขับรถได้นะขับรถที่มันมีเกียร์ ที่มันมีรถเกียร์ไม่ใช่เกียร์ออโต้แบบเราอะ คือที่นี่มันต้องแยกนะคะ เกียร์การมีใบขับขี่เฉพาะเกียร์ออโต้นะคะ เพราะฉะนั้นรถทรัคก็ขับไม่ได้พลับนี่ยังไม่สุกค่ะเพื่อน อันนี้ลูกพลับข้างทางค่ะ <laughs> ลูกพลับข้างทาง <laughs> แต่เก็บกินไม่ได้นะจ๊ะ บ้านร้างนะคะ เจ้าของตายไปแล้วนะคะ เป็นผู้ชายที่ไม่ได้แต่งงาน อายุ 90 กว่านะคะ แล้วก็อาจจะมีญาติอยู่ แต่ก็ไม่เห็นไม่มีใครมาดูแลนะคะ ว่าแต่ต้นนี้สุกแล้วค่ะ ลูกพลับนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คงไม่มีใครสนใจหรอกเพราะอยู่บ้านนอกนะคะ นะแล้วก็บ้านร้างในญี่ปุ่นใช่ว่าจะนะคะ นี่ค่ะ ให้ฟรีเราก็ต้องดูแลเสียภาษี หรือรีโนเวทอะไรประมาณนี้นะคะขนาดแบบวัดญาติญาติลูกๆอะไรแต่คนนี้ก็ไม่มีลูกเนาะถ้าคนมีลูกก็ยังไม่ค่อยจะรับนะคะเพื่อนเพราะว่ามันยุ่งยากนะ มันไม่เหมือนบ้านเรานะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ได้เวลารื้อถั่วออกแล้วนะคะ นี่ก็รื้อออกไปแล้วค่ะ รื้อหมดฤดูกาลนะคะ เราจะไม่ปล่อยให้เขาแบบว่าแห้งตายนะ เพราะว่าเราจะปลูกผักหน้าหนาว อย่างเช่นกระหล่ำปีอะไรเงี้ยนะคะ หรือบรอกโคลีอะไรเงี้ย ปลูกตอนนี้ไม่ทันกินหรอก แต่ว่าจะทันกินในช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ เขาจะงอกมาใหม่ ผักพวกนั้นเขาจะแบบอายุแบบทนความหนาวนะคะ พริกกะเหรี่ยงนี่ก็คือตายแน่นอนนะคะ เป็นผักเมืองราวเมืองร้อนนะคะเพื่อนพูดผิดเหนื่อยจนพูดผิดนะคะอันนี้ก็พริกกะเหรี่ยงค่ะ ไม่ทันได้ออกดอกออกผลนะคะ ก็ต้องรื้อค่ะนู่นมะระนะคะ เราก็เลิกกินแล้วแต่ว่าเราจะรื้อออกแล้วก็เอาไว้แค่นิดหน่อยนะคะ ข้างหลังช่วงตรงโน้นนะคะ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของคนเมืองหนาวปลูกผักนะคะเพื่อนปลูกได้ช่วงหน้าร้อนอย่างเดียวนะคะ ปลูกช่วงสปริงก็ได้กินช่วงหน้าร้อน ช่วงฤดูใบไม้ผลิเราก็ต้องทำการเคลียร์สวนนะคะ
ชีวิตเราเหมือนดังสายลมผ่าน วันเวลาหมุนไปไม่หวนคืนมา จากการพบถึงการจากพรากทุกช่วงเวลาคือบทเรียนของใจ เหมือนซากุระบานในยามฤดู สวยงามเพียงคู่แต่ไม่สิ้นหวัง ในทุกการจากเรามีความหวัง ให้ชีวิตสวยงามในทุกวัน